คลิปนี้เสนอตอน กล่อง BESICO 2.4 ลิตร เก็บความเย็นได้กี่วัน วันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาทดสอบกระติกน้ำแข็งนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อยนะครับจนกว่ามันจะละลาย ผมซื้อกระติกน้ำแข็งมาครับ เอามาใส่อาหารสด แช่แข็งแช่เย็นไป ซื้อจากบิ๊กซีนะครับ เดี๋ยววัดขนาดดูก่อน 20.5 เซน 20.5 20.6 เซน ยาวนะครับ กว้าง 15.5 ตีเป็น16 ก็ได้ครับ หน่อยๆ สูง 14 เซน ประมาณ 14 เซน อันนี้เปิดฝาออกนะครับ อันนี้ไม่ใช่โฟมนะครับเนี่ย ฝาสีขาว มิติด้านในก็เดี๋ยวผมมัดมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวผมเอามาใกล้ๆก่อน ก็เอาอย่างเงี้ย มันจะได้เห็นกันชัดๆ วัดใหม่ครับ ประมาณ 25 เซน 25 26 เซน 20 โอ้ย 20.5 20.6 ประมาณนี้ครับ ยาว กว้าง 15.5 ประมาณ 15.5 5.6.7 นี่แหละ เพราะว่าข้างล่างมันก็จะบานออกหน่อยนึง สูง 15 เซนนะครับ ประมาณ 14 หน่อยๆ อันนี้ก็คือเปิดได้ คือเก็บข้างได้เรียบร้อยนะครับ เอามาดูด้านในนี่ 16.5 ยาว กว้างก็ 13.5 สูง 12 นะครับ ประมาณ 12 เซน เพราะว่าฝาปิด BESICO Square Cooler กระติกสี่เหลี่ยม 2.4 ลิตร ไซส์ 157 คูณ 205 คูณ 140 มม. ประมาณนี้ อุณหภูมิ -5 ถึง 120 องศาซีนะครับ ด้านนอกบวกตัวใน PP อุณหภูมิ -5 ถึง 120 องศาซี รุ่น RW 0366 สีเทา กระติกสี่เหลี่ยม 2.4 ลิตร ตา BESICO โอเค นี่ทำยังไง ผมก็จะเอาน้ำแข็งใส่ อันนี้คืออาหาร ผมแช่แข็งเอาไว้แล้วนะครับ พวกนี้เดี๋ยวค่อยดู เรื่องของเรื่องก็คือต้องเอาน้ำแข็งใส่ เสียงดังหน่อยนะครับ อันนี้ไก่แช่แข็งนะครับเนี่ยผมแช่แข็งเอาไว้ละต้องมัดไหมนะเพราะผมเก็บไว้ในตู้เย็นผมไม่ได้มัดนะ3 ตัวเนี่ยหนึ่งวัน ชิ้นละมื้อ เอายางรัดปากดีกว่า เดี๋ยวผมเอายางเส้นมารัดปากไว้ อันนี้ผมรัดยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่นะครับ ไก่ ตัวหนึ่งก็ประมาณ100 กรัมหน่อยๆนะครับ ได้ไหม6 ชิ้น กินได้3 วันเอ้ย2 วัน6 ชิ้นคือ6 มื้อนะครับ แล้วก็ เอาน้ำแข็งเนี่ยเป็นน้ำแข็งในช่องฟรีซนะครับที่ทำเอาไว้ ถ้าเอาจริงนะครับ เอาได้ไหม มันใหญ่ไป น้ำแข็งก้อนใหญ่ไป ต้องทุบให้เป็นก้อนเล็ก เอาสากทุบก่อน เรื่องของเรื่องก็ 2.4 ลิตรนะครับน้ำแข็งก็ใส่เยอะไม่ได้ ใส่เนื้อ6 ชิ้นชิ้นละ100 กรัม เศษ ดูว่ามันจะเก็บได้ขนาดไหน ปิดไม่สนิท ต้องเอาออก ไม่อีกทีต้องกดกด กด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  โอเคเดี๋ยวมันก็จะละลายเอง เอาละครับ เวลา 7:26 น.วันเสาร์ที่ 16 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 อุณหภูมิเนี่ยดูไม่ได้นะครับอุณหภูมิเนี่ยลองดูว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดดู สมมติว่าวันนี้ผมจะออกไปแคมปิ้ง ผมก็เก็บของ ลองดูว่าจะได้กี่วัน นะ น้ำแข็งมันจะละลายหมดเนี่ย มาถึงโน่น เที่ยงผมก็จะแกะออกมา1 ชิ้น ตอนเย็น แกะออกมาอีก1 ชิ้น วันนี้ก็จะแกะออกมา2 ชิ้น ลองดูว่ามันจะเก็บ ความเย็นได้แค่ไหนก่อนที่มันจะละลายหมด กลายเป็นเนื้อที่ไม่เย็นนะครับ โอเค ตอนนี้เที่ยงนะครับ เที่ยงของวันเสาร์เที่ยง7 นาทีของวันเสาร์ที่16พฤศจิกายน2567ก็จะมาดูกระติกน้ำครับ ก็ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับแดดก็ส่องมาด้วย ดูว่าจะเก็บไหม คำดูก็เย็นอยู่นะ เย็น <laughs> ก้นเปียกเลย ก้นเปียกเลยครับ เข้าใจว่าจะไอ้น้ำจะเกาะนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า น้ำแข็งข้างบนละลายไปหมดแล้ว ผมก็จะเอา มากินเป็นเนื้อหมูนะครับเนี่ยเนื้อหมู ก็ยังเย็นอยู่นะฮะ ถ้าเริ่มจะอ่อนตัวละ ที่เหลือเนี่ยเริ่มจะอ่อนตัวข้างล่างแข็งอยู่ อันนี้คือ เนื้อหมู ขีดหนักกว่า ก็จะเก็บไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ปิดทับฝาไว้ ทดลองสภาพจริง4มั้งครับ4 ชั่วโมง1 โมงเช้า1 โมงมา2มา3มา4น้ำแข็งด้านบนละลายหมด ก็ยังแข็งอยู่นะ หมูยังแข็งอยู่ ส่วนที่นี่แต่ส่วนนี้อ่อนละ <laughs> อ่อนนุ่มละ โอเค ตอนนี้ผมก็จะเอาไปทำอาหารเที่ยงกินนะครับ นี่ครับ แล้วดูอีกทีก็ตอนเย็นนะครับ อาหารเย็น ตอนนี้ก็ 16.01 น.ครับ 4 โมงเย็นครับ มาดูน้ำแข็ง น้ำแข็งผมก็ตั้งไว้ตรงนี้แหละครับ กระติก ยังจะมีความเย็นอยู่หรือเปล่า ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องใหม่ 16.02 น.วันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ยังเป็นวันเดียวอยู่นะครับ ก็มาดูกัน <laughs> ละลายหมดแล้วครับ เป็นน้ำไปหมดละ ก็ยังแข็งเย็นอยู่นะ แข็งเยอะ 1 2 3 4 5อันนี้เนื้อไก่ฮะ มีอยู่5อัน ว่าเมื่อเช้าผมเอาไปกินอันหนึ่งละ ตอนเที่ยงผมแกะเอาไปกินอันหนึ่ง นี่ก็คือสภาพที่เห็นนะครับ น้ำแข็งอยู่หน่อยนึง กลายสภาพเป็น อ่อนแล้วไม่แข็งแล้วครับ อันนี้อ่อนเลย เนื้อไก่นี่อ่อนเลย แต่เนื้อหมูนี่ ยังแข็งหน่อยนึง <laughs> เนื้อไก่อ่อน โอเค ไม่ลองก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเวลาจะไปสรุปอีกทีนึง ประมาณ10 ชั่วโมงนะครับ บางทีผมอาจจะพิจารณาทำ ใส่น้ำปลา1ช้อนชา ตามสูตรของโรคไตนะครับ1ช้อนชา แล้วก็ตากแห้ง ทำเนื้อตากแห้งเลย ตอนนี้ขอเอาไปเก็บช่องฟรีซเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลอง ตอนนี้ลองทำอาหารเย็นดูครับ ก็มาทำอาหารเย็น ดู จะย่างได้ไหมปิ้งย่าง น้ำปลา1ช้อนชาครับ มากับน้ำปลาอย่างเดียวเลย ใช้ตัวนี้ จะได้ไหม ใช้ไฟอ่อนสุดแล้วร้อนเลย <laughs> ติด กระทะไม่ไหม้ไปเลย ดูที่จะได้กินไหม สีออกนี่อาหารเย็นผมแล้วเนี่ย โอ้แห้งไปเลย บางคนจะเป็นหมูติดมันเนาะ หมูติดมันได้จะดีเลย อันนี้อกไก่ครับ อกไก่ไม่ค่อยมีมัน <laughs> กระทะไฟอ่อนยังไงก็ยังร้อนอยู่ดีครับ เพราะว่าเปลี่ยนจากย่างไปเป็นต้มจะดีกว่า อันนี้ก่อมะเร็งอีก ต้องเป็นหมูติดมันเนาะ เอาหมูติดมันมาจะดีมาก โหเนี่ยไหม้เลยดำเลย ก่อมะเร็งซะละ สารก่อมะเร็งอีก เอาสุกอยู่นะ ฉีกดูว่าน่าจะสุกอยู่ พอละ ไหม้ละ 16.15 น.อกไก่ย่าง ก็ได้อาหารเย็นแล้วครับท่านผู้ชม เห็นวันนี้ นี่คืออาหารเย็นผม อกไก่ปิ้ง ก็เป็นอันว่า กระติกตัวนี้ ก็ได้คืนหนึ่ง 10ก็ประมาณสัก10 ชั่วโมง เล็กไปเนาะไม่รู้เอาไปใส่อะไรกับอะไรดีครับเนี่ย ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าเอาไปใส่กับอะไรดี มันเล็กไป <laughs> เล็ก ไม่อีกทีต้องใส่เนื้อได้3 ชิ้น กินได้1 มื้อแล้วก็ใส่น้ำแข็งเยอะๆหน่อย โอเคครับสวัสดีครับ